มาแล้ว สวัสดีค่ะ โอเค มาเร็วมาเร็ว ใครเพื่อนๆคะเข้ามากันได้แล้วนะคะ โอเค นี่ก็จะเป็นไลฟ์ประวัติศาสตร์ไลฟ์แรกของเราใน TikTok นะคะ เย้ โอเค ก็เล่นเองชงเองนะ <laughs> เพื่อนๆเข้ามากัน สวัสดีนะคะทุกๆคน เดี๋ยวขออนุญาตรอเพื่อนสักครู่เขาทำถูกเรื่องไหมเนี่ย อ่ะ โอเค มาแรก มาค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ เย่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  <laughs> รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้เปิดไลฟ์แล้วในวันนี้นะ อ่ะ เป็นการ เอ่อ ยังไงเนี่ย เขาไลฟ์กันยังไง มี การตั้งค่าผู้ดูแลหัวข้อของขวัญ เย่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์นะคะ สนุกกับการโต้ตอบและผู้จัดยังไงวะเนี่ย <laughs> และเขาเปิดกันอย่างนี้เปล่า ฉันทำถูกไหม น่าจะถูกแหละเนาะ เออ เราก็ไม่เคยไลฟ์ใน TikTok ด้วยนะเนี่ย <laughs> เขาทำยังไงกันอะ เราทำถูกไหม ใครรู้ช่วยบอกเราหน่อย <laughs> ใครรู้ช่วยบอกเราหน่อย โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มา ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ <laughs> ถูกไหม เราก็ไม่รู้นะ นี่เป็นไลฟ์แรกใน TikTok ของเรานะคะ ยังไงก็ช่วยกันดันหน่อยนะทุกคน ช่วยกันแชร์หน่อย ใครเข้ามาแล้วก็ เพิ่มประสิทธิภาพยังไงคะ ตาแก้มปากสวย เออ สลับกล้อง ไม่ค่ะ อ่ะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีนะคะ ก็อันนี้เป็นไลฟ์แรกใน TikTok เลยเนาะ ก็ขออนุญาตมาแนะนำตัวหน่อย สวัสดีนะคะ ก็วันนี้ขอมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เอ่อ ชื่อจาค่ะ มาแชร์ประสบการณ์ในการลดน้ำหนักค่ะ ก็ลดน้ำหนักด้วยตัวเองมา แปด กิโลนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะเรียน Nutrition อยู่ก็เลยแบบตั้งตัวเป็นโค้ชซะเลย อ่ะ แล้วก็ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครนะคะ เอ่อ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ทักทายนะคะ พิมพ์หนึ่ง พิมพ์สอง พิมพ์สาม เข้ามาทักทายกันได้นะคะ สวัสดีนะคะ เอ่อ พิมพ์ชื่อเล่นเข้ามาให้จาด้วย จะได้เรียกชื่อเพื่อนๆถูกนะคะ หลายๆคนนะคะ เป็น เป็น เอ่อ เป็นรหัส เป็น user อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ อ่ะ จะคิดว่าจานน่าจะไลฟ์ถูกต้องนะ <laughs> เออเนาะ ก็เป็นไลฟ์แรกนะคะ ก็จะมีความ เอ่อ งงๆนิดหน่อยนะคะ ว่าเขาทำยังไงกัน อ่ะ พี่ชื่อจานะคะ ก็ตอนนี้ค่ะเป็นโค้ชจา Happy Diet นะคะ อยากจะชวนทุกคนมาสุขภาพดีอย่างมีความสุขด้วยกันนะคะ อ่ะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ วันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ เรียกว่าประสบการณ์ในการลดน้ำหนักละกันนะ หลายๆคนนะคะ อาจจะเคยดูคลิปของพี่นะคะ หรือว่าอาจจะเคย เอ่อ เปิดผ่านเลื่อนเจอนะคะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ คุณดีวาย เอ่อ ชื่ออะไรอะคะ พี่ขออนุญาตพี่อ่าน แอคเคาท์ไม่ออก <laughs> เออเนาะ ก็ชื่ออะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยเนาะ ใครบ้างเนาะเคยแบบลดน้ำหนักแบบผิดวิธีมาแล้ว หรือลดน้ำหนักยังไงก็ไม่ลง ลดน้ำหนักแล้ว เอ่อ มันเด้งหรือมันโยโย่ เราเข้ามาคุยกันได้นะคะ วันนี้ขออนุญาตแชร์เนาะ เอาประสบการณ์ตัวเอง เออ ขออนุญาตเอาประสบการณ์ตัวเองมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆค่ะ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีคุณ เออ พี่อ่านรหัสไม่ออกอ่ะ D Y H Q เหรอ <laughs> เออ ชื่ออะไรเนาะ <laughs> เนาะ สวัสดีนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็พี่จานะคะ ก็ขอเรียกตัวเองว่าพี่แล้วกันนะ น่าจะเป็นพี่ของน้องๆหลายๆคนในนี้นะคะ เพราะว่าบอกว่าตอนนี้อายุ สี่สิบ แล้วมีใครเชื่อไหม <laughs> เนาะ ก็เคยลดน้ำหนักมาหลายวิธีค่ะ อ่ะ ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ ขอสูตรลดน้ำหนักสำหรับคนหุ่นลูกแพร คนหุ่นลูกแพร สวัสดีค่ะ คุณ เอ่อ แก้มป่องหรือเปล่า พี่อ่านชื่อถูกไหมเนาะ อ่ะ พิมพ์ชื่อเล่นมาให้ด้วยเนาะ พี่จะได้คุยกันถูก <laughs> เออ ก็ขออนุญาตเรียกพี่ เรียกตัวเองว่าพี่แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรียกพี่ เรียกโค้ชนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็น เคยดูคลิปของเรากันมาแล้วเนาะ อ่ะ เออคนคนหุ่นลูกแพรนะคะ คนหุ่นลูกแพรเนี่ยก็จะคือข้างล่างเล็กถูกไหมข้างบนสะโพกใหญ่ขาใหญ่นะคะ อันนี้นะคะถ้าเกิดว่าการลดน้ำหนักของคนหุ่นลูกแพรนะคะ แนะนำเลยเนาะว่า อย่างแรกเลยก็คือต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ก่อนค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็คือลดเค็มนะคะ เพราะว่าเค็มนะคะจะลงขาเนาะเคยถ้าส่วนใหญ่นะคะ หลายๆคนคนหุ่นลูกแพรอย่างเงี้ยทานอาหารเอ่อลดเค็มจัดนะคะ ขาก็จะเริ่มใหญ่เริ่มเบียดทานเค็มทานหวานพวกนี้ค่ะจะลงขาลงพุงอ่าส่วนถ้าเกิดวิธีที่มันละเอียดกว่านี้นะคะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำคลิปตอบอีกคลิปหนึ่งได้ไหมคะเออสวัสดีโค้ชดีมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณคุณเพรียวใช่ไหมเออพี่ตอบถูกไหมก็วันนี้พี่ขออนุญาตมาแชร์ประสบการณ์ตัวเองนะคะ ในการลดน้ำหนักนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยลดน้ำหนักมาแล้ว แต่ลดผิดวิธีไหมลดลดแล้วมันเด้งหรือเปล่า มันโยโย่หรือเปล่า หรือลดน้ำหนักแล้วมันอืม ลดน้ำหนักแล้วมันเพละไหมอ่ะอันนี้ขออนุญาตมาแชร์นะ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวค่ะเอ่อขอตั้งชื่อคลิปนี้แล้วกันว่าสามความเข้าใจผิดนะ ในการลดน้ำหนัก <laughs> เออเพราะว่าตัวเองนะคะก็เป็นคนที่เข้าใจผิดเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ใครบ้างคะที่ลดน้ำหนักแล้วไม่กินแป้ง <laughs> เคยไหมเคยไหมใครบ้างคะที่ลดน้ำหนักแล้วไม่กินแป้ง ขอเสียงกดหนึ่งมานิดนึงนะ เออ ใครที่ยังอยู่ในไลฟ์นี้นะคะ ก็ทักทายกัน สวัสดีคุณเอ่อเพื่อนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ โอเค ก็ขอเรียกว่าขอกำลังใจเนาะ มือใหม่วันนี้มาตัดริบบิ้นไลฟ์วันแรก <laughs> ขอกำลังใจจากเพื่อนๆแล้วกันนะคะ โอเค อ่ะ หลายๆคนนะคะ ส่วนตัวพี่เองนะคะ ก็เคยลดน้ำหนักแบบงดแป้งมาก่อนเนาะ เออ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดมากๆเลยนะ การที่เรางดแป้งแล้วจะทำให้เราผอม เป็นความเข้าใจที่ผิด ขอยืนยันว่าผิดค่ะ เออ เพราะว่าเคยทำเองนะ เคยลดแป้งเองแล้วก็แบบ เฮ้ย ทำไมมัน มันอ้วนขึ้นกว่าเดิมอะ ทำไมมันหิวมากกว่าเดิม เคยเป็นไหม เออ เคยเป็นไหมว่าเราลดแป้งแล้วเราหิวมากกว่าเดิม หรือเราแบบยิ่งลดแล้วก็ลดไม่ขึ้น ลด เอ่อ เรียกว่าลดแล้วก็ลดไม่ลงสักที น้ำหนักเราก็ไม่ไปไหน เออ อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ เออ ส่วนตัวพี่เองนะคะ งดแป้งแล้วน้ำหนักขึ้นค่ะ ซึ่งความจริงแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ ความจริงแล้วนะคะ การที่เรางดแป้งนะคะ เป็นความเข้าใจผิดเนาะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าสมองของเราค่ะ เขาต้องการแป้ง เขาต้องการสารอาหารที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรต เออ สมองถึงจะเรียกว่าโลดแล่นกระปรี้กระเป๋าสดชื่น ถ้าเขาได้รับความหวานเข้าไป แต่การที่เราจะเลือกแป้งทานค่ะ แนะนำเลยนะคะว่าแป้งมีสองแบบเนาะ มีแป้งขาวกับแป้งขัดสีใช่ไหมคะ แป้งขาวเขาเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวอ่ะจะแปรเปลี่ยนน้ำตาลเร็วมาก หลังจากที่เรากินแป้งสีขาวเข้าไป แป้งสีขาวเช่นอะไรบ้าง ข้าวขาว แป้งขนมปังขาวพวกนี้นะคะน้ำตาลทรายขาว เออพวกนี้นะคะ จะแปรเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแบบไวเวอร์ <laughs> ทำให้สมองของเราค่ะ เขา รับเอาน้ำตาลไปอย่างรวดเร็วค่ะ แต่ถ้าหากว่าคนต้องการจะลดน้ำหนักจริงๆนะคะ แนะนำค่ะว่าให้ทานน้ำตาลแบบเชิงเดี่ยว ทานแป้งเชิงซ้อน ไม่ใช่เชิงเดี่ยว ทานแป้งเชิงซ้อนคืออะไร คือแป้งขัดสี เช่นข้าวกล้อง ข้าวโฮลวีต เอ่อ ขนมปังโฮลวีต หรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ พวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นน้ำตาลเชิงซ้อน ที่มันจะแปลเปลี่ยนเป็นน้ำตาลค่ะ ในปริมาณที่ช้ากว่า ทำให้สมองเราค่ะ ได้รับน้ำตาลเหมือนกัน อืม สวัสดีเพื่อนใหม่หลายๆคนนะคะ ที่เข้ามานะคะ เอ่อ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้ พิมพ์ชื่อเล่นกันเข้ามาเนาะ วันนี้ขออนุญาตแชร์การลดน้ำหนักที่ ที่ผิดวิธีค่ะ ของตัวเองค่ะ วิธีแรกก็คือการลดแป้ง เอ่อ งดแป้งเนี่ยผิด <laughs> แนะนำว่าให้เลือกทานนะคะ ทานแป้งได้ แต่ทานเป็นแป้งที่เป็นแป้งขัดสี ข้าวกล้อง ข้าวขนม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ อย่างเงี้ย ขนมปังโฮลวีต พวกนี้ทำได้หมดเลย มันจะช่วยให้สมองของเราค่ะ ได้รับน้ำตาลเหมือนเดิม และในปริมาณที่ช้ากว่าเดิม ทำให้ สมองของเราค่ะ ไม่โวยวาย รู้ รู้จักคำว่าโวยวายไหม สมองโวยวายเป็นยังไงรู้ป่ะ สมองโวยวายคือ หิวจัด <laughs> หิวหนักกว่าเดิม หรือว่ากินเข้าไปแป๊บเดียวแล้วรู้สึกหิวเร็ว นั่นคือสมองเขาโวยวายแล้วค่ะ ว่าเขาได้รับน้ำตาลไม่เพียงพอ นะ เขาจะทำให้เราหิว เราอยากน้ำหวาน เราอยากของหวาน เราอยากกินนู่นกินนี่ เห็นอะไรก็แบบน่ากินไปหมดเลย นั่นคือสมองเราค่ะ กำลังโวยวายอยู่ว่าได้รับน้ำตาลไม่เพียงพอ <laughs> ใครเคยมีอาการแบบนี้บ้างพิมพ์หนึ่งเข้ามาให้หน่อยเนาะว่า หรือใครเคยลดน้ำหนักแบบงดแป้งมาแล้วพิมพ์หนึ่งมาหน่อยเนาะ เราจะได้รู้กันว่าทุกคน เข้าใจถูกหรือเข้าใจผิด <laughs> นะคะ โอเค สวัสดีเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามาค่ะ ก็วันนี้มาแชร์เนาะ <laughs> มาแชร์ประสบการณ์ตรง มาแชร์ประสบการณ์ตรงในการเรียกว่าเข้าใจผิดในการลดน้ำหนักแล้วกันนะ อย่างที่สองค่ะ ใครเคยเป็นบ้าง อดมื้อกินมื้อ เฮ้อ สวัสดีนะคะทุกคน อย่างที่สองนะคะ ใครเคยลดน้ำหนักแบบอดมื้อกินมื้อบ้าง เออ ถ้าใครเคยลดน้ำหนักแบบนี้นะคะ พิมพ์สองเข้ามาให้หน่อยเนาะ เราจะได้รู้ว่าเราเป็นพวกเดียวกัน เออแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอ่าโอ้โหคุณโค้ชดีมกินแป้งทุกวันเลยโค้ชดีมเนี่ยแน่นอนเลยนะคะเอ่อโค้ชดีมเนี่ยเอ่อน่าจะทานแป้งอย่างดีเลยนะคะ <laughs> ทานแป้งเชิงซ้อนถูกไหมคะอ่ะอ่ะหรือว่าทานแป้งคนสวยก็ไม่รู้เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณ เอ่อ เอ่ออ่านถูกไหมอ่ะดีดีดีเหรอเออ <laughs> พี่อ่านถูกไหมถ้าอ่านถูกหรืออ่านกลัวอ่านอ่านผิดนะคะพิมพ์ชื่อเล่นมาเนาะแล้วก็ทักทายกันเข้ามา เออคุณดีดีพิมพ์สองเข้ามาค่ะอดมื้อกินมื้อก็เป็นการลดน้ำหนักที่ผิดวิธีเช่นเดียวกันค่ะตัวพี่เองค่ะเคยแบบ ลดน้ำหนักแบบเรียกว่ายังไงอะอดข้าวเย็นอะเคยเป็นปะเออคิดใช่ไหมว่าอดข้าวเย็นแล้วเราจะผอมหรือคิดใช่ไหมว่าฉันอดข้าวเย็นแล้วเนี่ยหรือฉันไม่กินข้าวเลยฉันอาจจะกินมื้อเดียวเออหรือว่ากิน กินน้อยๆกินมื้อเดียวอดกินอดอดอยากอยาก <laughs> แล้วจะทำให้เราผอมเคยมีความคิดแบบนั้นใช่ไหมคะพี่ก็เคยเป็นคนนั้นค่ะเออพี่ก็เคยอดมื้อกินมื้อค่ะหรือว่าเคยอดมื้อเย็นมาก่อนเนาะเอออาจเป็นพวกเดียวกับคุณดีดีเลยนะ <laughs> ก็เป็นพวกเดียวกันแต่ความจริงแล้วค่ะความจริงแล้วนะคะคือการที่เรานะคะ ไม่กินอาหารหรือการที่เราอดอาหารนะคะจะทำให้นะคะสมองของเราค่ะเขาสั่งว่า มื้อต่อไปอ่ะเวลาที่เธอได้กินแล้วอ่ะเธอจะกินเยอะขึ้น เพราะเขาหิวเขาได้รับอาหารไม่เพียงพอนั่นคือเรียกว่ากลไกของสมองเลยนะคะถ้าหากว่าเราอดอาหารหรือว่าเรางดเลยเราไม่กินข้าวเลยอย่างเงี้ยค่ะเออเราไม่กินเลยสักมื้อเดียวหรือว่ากินน้อยๆกินน้อยมื้ออย่างวันปกตินะคะคนปกติให้กินสามมื้อใช่ไหมคะบางคนอาจจะกินมื้อเดียวหรือบางคนอาจจะกินสองมื้อแบบนี้ค่ะสมองร่างกายของเราเขาฉลาดมากๆเขากลัวเราตายเพราะฉะนั้นเขาจะ save เขาจะกดโหมดเรียกว่ากดปุ่ม save mode เนาะให้เราอ่ะ กินน้อยมื้อนี้ก็จริงแต่มื้อหน้าน่ะมื้อที่เธอจะได้กินน่ะเธอจะกินหนักมากขึ้นกินเยอะมากขึ้นและทำให้การลดน้ำหนักของเธอนั้นทำไม่ได้เธอเครียดเกินไป เออนี่คือ อดมื้อกินมื้อแปลว่ากินแล้ว มื้อหน้าจะกินหนักกว่าเดิมเออใครถ้าเกิดว่าใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะคะแนะนำว่าให้ค่อยๆเปลี่ยนตัวเองนะคะให้กินให้ได้สามมื้อแล้วกินสารอาหารนะคะที่มันครบถ้วนเนาะคือครบห้าหมู่ครบสามมื้อค่ะนี่จะทำให้การลดน้ำหนักของเราค่ะทำได้ดีขึ้นแล้วก็ค่อนข้างเรียกว่าจัดระเบียบชีวิตใหม่ค่ะค่อยๆเปลี่ยนตัวเองไป บางคนนะคะอาจจะเริ่ม หนึ่งสัปดาห์ก่อน สองสัปดาห์ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ บางคนที่ไม่เคยทำเลยนะคะ การลดน้ำหนักเนาะต้องใช้เวลานะคะ การลดน้ำหนักไม่มีทางลัดนะคะ เออ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ร่างกายของเราอะค่ะ เขาจะใช้เวลาในการเปลี่ยน เปลี่ยนถ่าย เรียกว่าเปลี่ยนถ่าย ปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างน้อยนะคะ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด วันในการที่เขาจะเปลี่ยนให้มันเข้าที่ให้เข้าระบบ ถ้าหากว่าเราทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย ร่างกายจะเริ่มรู้สึกคุ้นชิน และถ้าเราทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนครบ หกสิบ วันหรือ สอง เดือน ร่างกายจะบอกว่าฉันโอเค ฉันรับได้แล้วนะ เธอทำต่อนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำครบ เก้าสิบ วันปุ๊บค่ะ จะกลายเป็นนิสัยใหม่ว่าเฮ้ยฉันต้องกินอาหารให้ครบสามมื้อ ฉันต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ก็จะกลายเป็นนิสัยใหม่ของเราค่ะ อ่า แบบนี้ใครโอเคบ้าง ใครโอเคบ้าง ใครที่เคยอดมื้อกินมื้อนะคะ ขอแนะนำเลยว่า โค้ชขอแนะนำเลยว่าให้กินให้ครบห้าหมู่ ให้ครบสามมื้อค่ะ คุณจะลดน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นค่ะ อืม ข้อนี้โอเคไหมคะ <laughs> วันนี้มาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ในการลดน้ำหนักที่ผิดวิธีนะคะ ขอเลือกมาสามอย่าง <laughs> สามอย่างเนาะ อย่างแรกคือถ้าคนลดน้ำหนัก คิดว่างดแป้งแล้วผิด งดแป้งแล้วจะทำให้ลดความอ้วนได้ อันนั้นผิดค่ะ แนะนำว่าควรทานแป้งค่ะ แต่ทานแป้งแบบเป็นแป้งเชิงซ้อนเนาะ เป็นแป้งขัดสี เช่นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ เอ่อ หรือว่าขนมปังโฮลวีต พวกนี้ทานได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ที่จะทำให้เราลดน้ำหนักผิดอย่างผิดวิธี ก็คือการอดมื้อกินมื้อ ถ้าอดมื้อกินมื้อเนี่ย จะทำให้เรากินหนักขึ้นในมื้อต่อไป แนะนำว่าให้แก้ไขโดยการทำ เอ่อ กินให้ครบสามมื้อ กินให้ครบห้าหมู่ค่ะ เราจะลดน้ำหนักได้ดีค่ะ อย่างที่สามนะคะ ที่อยากจะแนะนำสำหรับหลายๆคนที่ลดน้ำหนักมาแล้ว หลายวิธีเนาะ อ่า ขอ บางคนนะคะ เข้าใจว่าขอแนะนำเรื่องการทานอาหารแล้วกัน เป็นอาหารคลีนแล้วกัน อาหารคลีนหรืออาหาร healthy ค่ะ บางคนบอกว่ามันแพง มันแพงเกินความ มันแพงเกินไป ฉันไม่ ฉันไม่เรียกว่า บางคนบอกไม่ กินไม่ได้อะ มันจืด แล้วมันก็แพงด้วย เออ เคยเป็นไหม ใครเคยเป็นบ้าง ใครคิดว่าอาหาร healthy มันแพงบ้าง อ่า ถ้าใครคิดว่าอาหาร healthy แพงนะคะ รบกวนกดสามมาให้ฟัง มาให้ดูหน่อยเนาะ เราจะได้เคลียร์ไปด้วยกัน เพราะว่าพี่ก็เคยคิดว่าอาหาร healthy มันแพงเหมือนกัน <laughs> อาหาร healthy หรืออาหารสุขภาพอะ เคยคิดนะว่ามันแพง ใครเคยคิดบ้าง <laughs> ถ้าใครเคยคิดนะคะ พิมพ์สามมาให้ดูหน่อยเนาะ เออ เราจะได้รู้ว่าเราคือพวกเดียวกันค่ะ โอเค การที่ วันเอ่อสำหรับตัวพี่นะคะ ในช่วงที่เราลดน้ำหนักแรกๆเนาะ เราจะรู้สึกว่าหุยอาหาร healthy มันแพงจังเลยอะผักออร์แกนิกทำไมมันแพงกว่าผักธรรมดา เคยเป็นไหมเคยรู้สึกไหมเวลาเราไปเดินช้อปปิ้งทำไมอาหารพวกนี้มันแพงจัง หรือเราไปสั่งเราไปซื้อสลัดจานนึงอะโอ้ แค่ผักไม่กี่อย่างเองอะทำไมมันแพงจัง เออ เคยเป็นไหมเคยรู้สึกไหม แต่ถามความรู้สึกพี่นะคะ เมื่อก่อนพี่คิดแบบนั้นนะคะ แต่พอเรียกว่าพอพี่อยู่โรงพยาบาลนานๆ อยู่โรงพยาบาลจากอะไรอ่ะขอเล่าว่าไม่ได้อยู่โรงพยาบาลจากวิชาชีพ ไม่ได้อยู่โรงพยาบาลจากการเป็นพยาบาลหรือทำอะไรนะ ก็คือแม่ป่วยค่ะ แล้วอยู่โรงพยาบาลเรียกว่าเข้าเข้าออกออกเป็นปี เออทำให้เรารู้สึกว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะ ไม่งั้นน่ะ เราจะต้องมาอยู่ในโรงพยาบาลแบบเนี้ย เป็นวังวนเข้าๆออกๆ หรือจะต้องกินยาตลอดชีวิตแบบเนี้ย เฮ้ย เราไม่เอา พี่ก็เลยเริ่มหันค่ะ เริ่มหันตัวเองมาดูแลสุขภาพ มาดูแลตัวเองว่า ฉันไม่อยากป่วยแบบนี้ ฉันไม่อยากอยู่โรงพยาบาลแบบนี้ และฉันก็อยากกินยาเป็นกำๆแบบนี้ เออ ถ้าเกิดใครเคยมีปัญหาแบบนี้เนาะ เราพวกเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ พี่ก็เลยหันมาเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนจากอาหารธรรมดาเป็นอาหารที่มัน healthy ขึ้น เป็นอาหารที่มันดูแลสุขภาพอะที่มันทำให้เราอะไม่ป่วยง่ายๆอะเออ ก็เริ่มเรียนรู้ค่ะ เริ่มหาข้อมูลไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาได้ตระหนักหรือว่ามาได้แบบรู้สึกกับตัวเองว่า เฮ้ย เรากินอาหาร healthy อะ มันดีต่อสุขภาพ และมันทำให้เราไม่ป่วย ตลอดหนึ่งปีหรือเอ่อปีครึ่งที่ผ่านมาที่พี่แบบลดน้ำหนักหรือดูแลตัวเองนะคะ พี่ไม่เคยป่วยเลย พี่ไม่เคยกินยาเลย เออ นั่นคือการที่เราดูแลจากภายในอะค่ะ คือ คือมัน มันเห็นผลลัพธ์ชัดเจนไหม พี่ว่าผิวพรรณพี่ดีขึ้น หน้าตาพี่สดใสขึ้น การกระปี้ความกระปี้กระเป๋าในตัวเองของพี่มีมากขึ้น จากการที่พี่ทานอาหาร healthy พี่เลยไม่ได้คิดและพี่เลยเปลี่ยนความคิดว่าเฮ้ยอาหาร healthy มันไม่ได้แพงแล้วนะ อาหาร healthy เนี่ยมันดีต่อเรา และมันดีต่อเราในระยะยาวด้วย เพราะมันทำให้เราไม่ต้องกินยาตลอดชีวิต นั่นแหละคือประเด็น นั่นแหละคือปัญหา สวัสดีเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนใหม่ทุกๆท่านเลยเนาะ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์การลดน้ำหนักที่เรียกว่าเคยทำผิดวิธีมาก่อน หรือเคยเข้าใจผิดมาก่อนนะ เออ อันนี้เป็นไลฟ์แรกในการตัดริบบิ้นการไลฟ์เลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจกัน <laughs> นะ เออ โอเค เออ เป็นยังไงบ้างคะ ประสบการณ์ของพี่เนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ขอ ขอทบทวนสั้นๆแล้วกันเนาะสามความเข้าใจผิดที่ทำให้เราลดน้ำหนักเนี่ยผิดวิธีนะ อย่างแรกเลยค่ะ คือการงด แป้ง การงดแป้งเนี่ยเป็นวิธีที่ผิดนะคะ แนะนำว่าให้ทานแป้งเป็นทานแป้งแบบแป้งเชิงซ้อน เป็นแป้งที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน หรือเป็นแป้งขัดสี ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ ขนมปังโฮลวีต พวกนี้ค่ะ ทานได้ มันเผือกฟักทอง พวกนี้ทานได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องทานก็คือจำกัดปริมาณการทานเนาะ อย่างที่สองนะคะ ที่เคยเข้าใจผิดมาก่อนเนาะว่าการอดมื้อกินมื้อหรือการอดอาหารเนี่ยจะทำให้เราลดน้ำหนักได้ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ผิดเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าการที่เราอดมื้อกินมื้อนะคะ ในมื้อหน้าเราจะกินหนักกว่าเดิม ทำให้ร่างกายเราน้ำหนักมันเด้งขึ้นอย่างรวดเร็ว จากการอดอาหารนะ ความเข้าใจผิดที่สามก็คืออาหาร healthy มันแพงจริงๆหรอ ความเข้าใจผิดนี้นะคะ อยากจะบอกว่าอาหาร healthy ค่ะ มันคุ้มค่ามากกว่าที่คิดนะ มันคุ้มยังไง มันคุ้มคือทำให้เราไม่ป่วยค่ะ มันคุ้มคือทำให้เราไม่ต้องกินยาตลอดชีวิต มันคุ้มกับค่ารักษาพยาบาลที่เราอ่ะจะต้องไปจ่าย ต้องไปเสีย โดยเฉพาะยุคนี้นะคะ ที่มีทั้งโควิด แล้วก็ทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะแยะมากมาย เชื้อโรคมันเยอะมากอะค่ะ การที่เราดูแลสุขภาพหรือการที่เรากินอาหารสุขภาพนะคะ มันโคตรคุ้มกับชีวิตเราเลย มันทำให้เราไม่ป่วย มันทำให้เรามีภูมิต้านทาน ในการที่จะต่อสู้กับเชื้อโรค มันทำให้เรามีภูมิต้านทานที่เราอาจจะต่อสู้กับตัวเอง ทั้งๆที่พี่นะคะ ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น ไปโรงพยาบาลทุกสัปดาห์ เพราะว่าแม่พี่ป่วยเนาะ เออ พี่ถึงไม่อยากเป็น ไม่อยากเป็นคนป่วยแบบนั้นที่จะต้องมาให้ เอ่อ ต้องมากินยาตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพค่ะ มันโคตรคุ้ม มันคุ้มมากๆเนาะ ก็เลยวันนี้เลยอยากมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์การดูแลตัวเองให้กับเพื่อนๆนะคะ หลายๆคนนะคะ ที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ หรือคิดแล้วว่า เฮ้ย ที่พี่จาพูด หรือที่โค้ชจาพูดเนี่ย มันถูกต้อง ก็อยากให้มาร่วม challenge ร่วมกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็พี่จานะคะ โค้ชจา แล้วก็ทีมโค้ชเพื่อนๆอีกหลายๆคนมากมายเนี่ย ประมาณ ยี่สิบ กว่าคนค่ะ ก็ทำ challenge ขึ้นมาเพื่อให้คนนะคะ ให้พวกเราค่ะ เป็น challenge ฟรี อ่า ให้พวกเรานะคะ มาปรับเปลี่ยนนิสัยกัน ว่านิสัยในการกินที่ผิดวิธี นิสัย เอ่อ การทาน การทานอาหารหรือการไม่ได้ดูแลตัวเองอะ มาสร้างนิสัยดี มาสร้างนิสัยใหม่ เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ชวนเพื่อนๆนะคะ มาสร้างนิสัยใหม่ใน เอ่อ train ฟรี สิบสี่ วัน เรียกว่า สิบสี่ day challenge ในการ challenge ตัวเองเพื่อเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนพฤติกรรม เพราะว่าการลดความอ้วนค่ะ มันไม่ใช่การที่เราจะทำให้เราผอมนะคะ แต่การลดความอ้วนที่ดีคือการเปลี่ยนพฤติกรรมที่มันทำให้อ้วนค่ะ เราจะผอมได้ยั่งยืนแล้วก็ผอมได้ตลอดชีวิตเลย เราจะสามารถดูแลตัวเองได้ เราจะสามารถดูแลคนในครอบครัวได้ เราจะสามารถบอกเพื่อนได้ว่าฉันทำวิธีเนี้ยมันยั่งยืนนะ มันใช้เวลาค่ะ มันไม่มี เพราะการลดน้ำหนักมันไม่มีทางลัดเนาะ เออ การลดน้ำหนักไม่มีทางลัด แต่การลดน้ำหนักใช้เวลาและใช้ใจค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การทำ สิบสี่ day challenge เนี่ยก็เรียกว่าหาเพื่อนร่วมทางแล้วกัน เออ ใครนะคะที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ หรือลดคนเดียวอ่ะมันทำไม่ได้ ลดแล้วมันเด้ง ลดแล้วมันโยโย่ เออ ถ้าเคยเป็นนะคะ อยากให้มาร่วมพฤติกรรมนี้ มา มาร่วม สร้างพฤติกรรมใหม่ สร้างนิสัยใหม่ให้ตัวเองค่ะ แล้วทำคนเดียวมันทำไม่ได้ ก็เลยหาเพื่อนทำค่ะ เออ ก็เลยมาประกาศหาเพื่อนลดน้ำหนักด้วยกันจากไลฟ์นี้เลยเนาะ ถ้าใครสนใจอยากร่วม สิบสี่ day challenge นะคะ มาร่วมเปลี่ยนพฤติกรรมร่วมกัน ทักไลน์มาเลย ก็ตอนนี้เปิดรับนะคะ ให้ฟรีสำหรับไลฟ์นี้นะคะ เป็นการ train ให้ฟรีเนาะ สิบสี่ วัน ถ้าใครสนใจทักไลน์มา มาคุยรายละเอียดกันก่อน เอ่อ ปรึกษาก่อนคุยได้ยินดีนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีค่ะ นั่นคือจุดเจ็บของตัวเองอะที่แม่ป่วยแล้วแบบ เอ้ย ต้องอยู่โรงพยาบาลนานๆ เข้าๆออกๆตลอดเวลาเนาะ ดังนั้นก็เลยเรียกว่าเป็นจุดเจ็บของตัวเอง ก็เลยเอาจุดเจ็บมา มาแฉ <laughs> มาแชร์ แล้วก็มาแชร์แล้วกันนะ อยากให้ทุกคนสุขภาพดีค่ะ สุขภาพดีไปด้วยกัน เราจะสู้โควิดผ่าน เราจะ เอ่อ เราจะสามารถดูแลตัวเองได้ ดูแลคนที่เรารักได้เนาะ ถ้าหากว่าเริ่มที่เรานะคะ เริ่มที่เรา เราคือคนแรกค่ะ ถ้าเราไม่เริ่ม คนรอบข้างก็ไม่มีทางเริ่มเนาะ หรือเราเริ่มแล้ว แต่เพื่อนแบบชวนไปหมูกระทะไหมจ๊ะ ไปชาบูไหมจ๊ะ เราก็จะปะตะบะแตกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราอยู่กับเพื่อนที่เขาลดน้ำหนักด้วยกันน่ะ เขาอยากมีรูปร่างดีๆ อยากมีสุขภาพดีด้วยกันน่ะ เราจะสามารถ อยู่ได้นาน ทำได้นาน อ่า ก็จะเป็นโปรแกรมฟรี สิบสี่ วันสำหรับทุกคนที่อยากเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะคะ เทรนให้ฟรีสนใจนะคะ ทักไลน์มาได้เลยเนาะ เดี๋ยวขอก่อนที่เทรนนะคะ จะมีสัมภาษณ์เบื้องต้นมึงนิดหน่อยพูดคุยกันเพื่อทำความเข้าใจที่ถูกต้องว่าเราทำอะไรและคุณจะได้อะไร เออ นั่นนะคะ แล้วส่วนตัวพี่จาเองนะคะ เข้า สิบสี่ day challenge นะคะ ก็เข้ามาเนี่ย รอบเนี้ยเปิดเป็นรอบที่สี่เนาะ ก็ทำพร้อมไปกันกับเพื่อนๆค่ะ ทำพร้อมไปกับลูกเทรนทุกๆคนค่ะ ทำมาเนี่ย สามรอบแล้ว เรียกว่าตอนนี้ก็คือรูปร่างเนี่ยก็ fit and firm อ่ะ มันก็ฟิตอ่ะ เออ มันก็ firm นะ ความ ความที่ร่างกายที่เคยเพลหรือ ตัวเองที่แบบพุงที่เคยห้อยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ฟิตมากขึ้น มันก็กระชับมากขึ้น เออ ขอบอกเลยว่าตอนนี้อายุ สี่สิบ แล้วนะ <laughs> ถ้าใครไม่เชื่อนะ ลองลดน้ำหนักดูนะคะ คุณจะดูเด็กขึ้นนะ เออ ลองลดน้ำหนักนะ แล้วคุณจะเด็ก คุณจะดูดี คุณจะแบบรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นน่ะ ถ้าอยากร่วมแล้วนะคะ ก็ทักมาเลยเนาะ <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆเอ่อทุกๆไลค์ทุกๆคนที่กดหัวใจเพื่อนๆที่กด follow กันจนถึงพันนะทำให้สามารถออกมาไลฟ์ออกมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนได้ในวันนี้นะคะ วันนี้เป็นการตัดริบบิ้นวันแรกขอพอสำหรับแค่นี้ก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดใครมีปัญหาในการอยากจะพูดคุยนะคะ ก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีมากเลย ถ้า ถ้าเรียกว่าอะไรอ่ะ ใครลดน้ำหนักอยู่หรืออยากได้เพื่อนร่วมทางนะคะ ก็ทักทักเข้ามาขอเข้ากลุ่ม สิบสี่ Day Challenge นะคะ พิมพ์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มาได้เลยนะคะ ก็จะพาเข้ากลุ่ม สิบสี่ Day Challenge นะคะ เป็นการปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเองเนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณโค้ชดีม ขอบคุณพี่นกน้อยนะคะ ขอบคุณคุณขนมเนาะ หนึ่งสาม หนึ่งเก้าสามสอง พี่เรียกถูกไหมไม่รู้นะ ขออนุญาตนะ ถ้าเรียกผิดนะ เออ ขอบคุณคุณเอ่อ เล็กซ์เหรอคะ L E X เนาะ คุณเล็กใช่ไหม <laughs> อ่า ถ้าเรียกผิดขออภัยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณคุณดีดี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยที่เข้ามา เอ่อ รับประสบการณ์ดีๆกันนะคะ แล้วก็ใครสนใจนะคะ ก็ทักไลน์มาเลยเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้ เอ่อ สวัสดีค่ะ บาย เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะ